เดี๋ยวผมขอแจ้งราคาในส่วนของ Xpander ก่อนนะครับ Xpander เนี่ยเดิมทีในโมเดล 2025 ขายเพียง 933,000 บาทเท่านั้นนะครับ ในโมเดล 2026 นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 939,000 บาทนะครับ ราคาถูกเพิ่มแค่ 6,000 บาท 6,000 บาทตรงนี้นะครับ เดี๋ยวคุณมาดูกันว่ามันคุ้มไหม เดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับ ดีไซน์ภายนอกเนี่ยกระจังหน้านะครับ เพิ่มกิมมิคเข้ามาแล้วกันนะครับ แถบข้างบนเนี่ยมันจะมีสีบรอนซ์ลูกเล่นเข้ามานะครับ แล้วก็กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ คิ้วตัว C ด้านหน้าจะเป็นสีดำเงาแล้วนะครับ ไฟตัดหมอกหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ กรอบตกแต่งไฟหน้าสีดำนะครับ อันนี้มันจะมีกรอบไฟตกแต่งหน้านะครับ ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นใบพัดนะครับ เป็นสี two-tone นะครับ ก็คือสีโครเมียมตัดสีดำนั่นเองนะครับ ด้านท้ายนะครับ กันชนหลังดีไซน์ใหม่นะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ ก็จะเป็นสี Smoke Clear Lane นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นสีรมดำๆนั่นเองนะครับ ก็เหมือน X-Force นั่นเองนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไฟกัน ไฟที่เขาบอกเขาปรับเปลี่ยนมาเนี่ยเขาเปลี่ยนยังไงนะครับ ไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daylight นะครับ เพิ่มจำนวนช่องไฟและไฟเลี้ยวปรับเป็นเส้นยาวตลอดแนว มองเห็นชัดขึ้น เพิ่มความสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากกว่าเดิมนะครับ ทีนี้เรามาดูดีไซน์ภายในกันนะครับ เขาบอกว่าเขาปรับเปลี่ยนดีไซน์ภายในมา ในส่วนของเบาะโครงสร้างพื้นฐานมันยังเดิมอยู่ เบาะสีดำเหมือนเดิม วัสดุเหมือนเดิมนะครับ ขอบประตูช่องแอร์ฐานเกียร์นะครับ ขอบพวงมาลัยเนี่ยจะตกแต่งเป็นสีเทาดำทั้งหมดแล้ว เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสนะครับ ขนาด 10 นิ้วนะครับ พร้อมระบบ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแล้วนะ ไร้สายทั้ง 2 ระบบเลย ไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับ หรือ Android ไร้สายให้ทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยกันนะครับ ว่าเขาเพิ่มอะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ว้าวมากนะครับ เพราะราคาที่ถูกเพิ่มมา มันเพิ่มแค่ 6,000 บาทอะแต่ระบบความปลอดภัยเพิ่มมาขนาดนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยที่ 1 คือถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งนะครับ คู่หน้าเบาะผู้โดยสารตอนหน้าเบาะผู้ขับขี่ตอนหน้านะครับ แล้วก็ม่านนิรภัยทั้งสองฝั่งรวมเป็น 6 ลูกนะครับ ระบบความปลอดภัย ADAS นะครับ ก็คือระบบ Blind Spot Warning ก็คือระบบช่วยเตือนมุมจุดอับสายตานะครับ แล้วก็ระบบแจ้งเตือนขณะเปลี่ยนเลนนะครับ ก็คือไม่ใช่ดึงกลับนะ มันแค่มีเสียงแจ้งเตือนเฉยๆเวลาเราเปลี่ยนเลนนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังออกจากช่องจอดนะครับ สีความปลอดภัยนี้ถูกเพิ่มเข้ามาใน Xpander แล้วนะครับ สีตัวถังของ Xpander มีอะไรบ้างนะครับ มีแค่ 3 สีเท่านั้นนะครับ ที่มีวางจำหน่ายก็คือสีบรอนซ์นะครับ แล้วก็สีเทานะครับ แล้วก็สีขาวหลังคาดำ ถ้าขาวหลังคาดำจะเพิ่มเงิน 15,000 บาทนั่นเองนะครับ จะมีแค่ 3 สีนะใน Xpander เดี๋ยวเราจะถัดมา Xpander Cross กันนะครับ Xpander Cross นะครับ ในโมเดล 2026 เนี่ย Xpander Cross จะขายอยู่แค่ 969,000 บาทครับ ถ้าโมเดล 2025 ขายอยู่ที่ 961,000 บาทนะครับ ก็คือราคาถูกเพิ่มมา 8,000 บาท ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเขาเพิ่มอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราดูที่ดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับ ดีไซน์ภายนอกกระจังหน้า อันนี้ปรับเปลี่ยนเยอะไม่เหมือน Xpander นะครับ อันนี้ดีไซน์กระจังหน้าเนี่ยปรับเปลี่ยนเยอะก็คือกระจังหน้า X-Force เลยนะครับ เอาเข้ามาใส่ แต่ก็แตกต่างด้วยลูกเล่นบางอย่างนะครับ ก็แตกต่างกันไปนะครับกันชนหน้าปรับเปลี่ยนเยอะมากนะครับ อันนี้ผมชอบนะครับ ผมเป็นคนชอบที่รถบึกบึนแบบนี้อยู่แล้วนะครับ มันสไตล์แบบออฟโรดดีนะครับ คิ้วตัว C สีดำเงานะครับ กรอบตกแต่งไฟหน้าสีดำนะครับ ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้ว ดีไซน์ใหม่ อันนี้สวยนะครับ ผมชอบ มันเหมือนรถทหารดี มันแลเป็นออฟโรดดีนะครับ ไฟ daylight นะครับ และไฟเลี้ยวดีไซน์ใหม่ก็เหมือน Xpander นั่นแหละนะครับ ด้านหลังนะครับก็คือไฟท้ายสี Smoke Clear Lane นะครับ ก็คือรมดำเข้ามานะครับ กันชนหลังดีไซน์ใหม่ เรามาดูกันว่าดีไซน์ภายในเนี่ยเขามีอะไรบ้าง ดีไซน์ภายในอันนี้เยอะ Xpander Cross เนี่ยเพิ่มเยอะ เหมือนเขาแลใส่ใจในส่วนของ Xpander Cross ซะมากกว่านะครับ ภายในสี two-tone นะครับ สีน้ำตาลตัดดำนะครับ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูแล้วกันว่าสีดำน้ำตาลเนี่ยเป็นอย่างไรก็ลองพิจารณาเอานะครับ ขอบประตูช่องแอร์ฐานเกียร์ขอบพวงมาลัยนะครับ ตกแต่งสีเทาดำแล้วนะครับ เครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสนะครับ ก็ให้ขนาด 10 นิ้วนะครับ พร้อม Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยกัน อันนี้ก็ว้าวเหมือนกันนะครับ ว้าวมากๆเลยแหละนะครับ มันแตกต่างจาก Xpander อย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือไอ้ระบบความปลอดภัยเนี่ยถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ ระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะครับ ระบบเตือนมุมจุดอับสายตานะครับ แล้วก็ระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังออกจากช่องจอด อันนี้เหมือน Xpander แต่สิ่งที่มันแตกต่างคือกล้องมองภาพรอบคันเว้ย Xpander มีกล้องมองภาพรอบคันและชัดด้วยนะครับ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนะครับ มีภาพถ่ายจากของจริงอยู่ เอ้ยมันเนี่ยคือสิ่งที่ลูกค้าเคยเรียกร้องไปเนี่ยถูกเพิ่มเข้ามาแล้ว ตอนแรกอย่างที่ผมบอกแหละผมยังตกใจเลยว่าเฮ้ยราคาแตะล้านแน่เลยไม่ถึงครับ ราคาเพิ่มมันแค่ 8,000 บาท เพิ่มน้อยมากนะ กับสิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสีกันนะครับ ที่มีวางจำหน่ายอยู่ตอนนี้จะมีทั้งหมด4สีนะครับ สีเทา สีดำนะครับ สีขาวหลังคาดำเพิ่ม 15,000 สีเขียวหลังคาดำเพิ่ม 15,000 นะครับ Xpander Xpander Cross นะครับ เพิ่มออปชั่นนะครับ ปรับเปลี่ยนดีไซน์นะครับ แล้วก็ราคาเพิ่มเล็กน้อยนะครับ Xpander เพิ่มเท่าไหร่ 6,000 Xpander Cross เพิ่มเท่าไหร่ 8,000 นะครับ เพิ่มน้อยมาก แต่ออปชั่นที่ให้มาก็อย่างที่อยู่ในคลิปนั่นแหละนะครับ คุ้มไหมก็ลองพิจารณาเอา ดูคลิปนี้แล้วมีความเห็นอย่างไรนะครับ อันไหนควรจะมี อันไหนไม่ควรจะมี อันไหนควรจะเพิ่มนะครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แจ้งไว้ได้นะครับ เผื่อทางฝ่ายพัฒนานะครับเขาเข้ามาเห็นคอมเมนต์ของลูกค้า จะได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดไปนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากแวะเวียนเข้ามาพูดคุยกันที่โชว์รูมนะครับ โชว์รูมผมอยู่บริษัท Mitsubishi สำนักงานใหญ่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ผมอยู่ถนนบางนาตราดกม. 43 ขาเข้ากรุงเทพ ผมจะแปะลิงก์ Google Map ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับหรือจะ search เข้าไปใน Google Map ก็ได้นะครับว่าบริษัทมิตซู บีเอ็นทีสำนักงานใหญ่ให้มันขึ้นว่าจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมประจำการอยู่ที่นั่น และถ้าหากลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามานะครับผมจะทิ้งช่องทางออนไลน์ไว้ให้ติดตามด้านล่างนี้นะครับและจะแปะ QR code Line ไว้ให้ด้วยนะครับก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้โทรเข้ามาพูดคุยกันได้ ก่อนจากกันไปวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ